มันแปลกอย่างนะพอกินไปแล้วอะเหมือนมือมือเท้ามันดีดออกเอง มันมันจะกระเด้งออกอย่างเงี้ยเอง
ตอนแรกเป็นยังไงก่อน
มันยกไม่ได้
ข้างไหน
ทางซ้ายค่ะมัน
ยกไม่ได้
มันเป็นด้านซ้ายเลยทางทางด้าน
อ๋อตอนนี้คือมันมีปัญหาด้านซ้ายแสดงว่ามันเยื้องๆมาทางขวาหน่อยถูกไหมไอ้ที่ตีบ
จ้ะ จ้ะ
ข้างซ้ายเนี่ย ยกไม่ได้
ค่ะ
ยกไม่ได้ยังไง ยกไม่ขึ้นเลย
ยกไม่ขึ้นเลยอ่ะ ไปไหนก็ไม่ได้ห้อยก็ห้อยอย่างเดียว
เป็นอยู่อย่างเงี้ย แล้วแล้วซ้ายก็ไม่มีแรงขา
ไม่มี
เป็นอยู่เนี้ยกี่เดือนก่อนที่มาเจอเอซีเมษาแล้วเราเป็น
เริ่มเมษา
แล้วไปเจอเอซีตอนเดือนไหน
พฤษภา
ก็เนี่ยแหละ
ประมาณพฤษภา
พอพอพอเริ่มเจอ
อ๋อประมาณเดือนหนึ่งเป็นได้เดือนหนึ่งอ๋อเป็นได้เดือนหนึ่ง
ได้ได้ได้จ้ะ จ้ะ
แล้วก็มาเจอน้องเขา
จ้ะอ่านเขาบอกพี่ลองทานดูซิเผื่อว่า มันจะมีออกซิเจน
เขามาพูดกับเราโดยตรงเลยป่ะ
มาค่ะ เขาไปแนะนำถึงถึงบ้านเลย
ถึงบ้านเลย
จ้ะ
อ่า
ก็ยังบอกเรายังโชคดีนะ เราเจอน้องเขาไว
ตอนนั้นเราเขาพูดแล้วเราเชื่อเลยเหรอ
คือเราก็ไม่รู้จะรักษายังไงแล้วเนาะถ้ามีคนแนะนำเราก็ควรที่จะ
ก็ฟังดู
ฟังฟังแล้วก็ทดลองดูด้วยตัวเราเองก่อน
อ่า
เราควรจะทำยังไง แก้ไขตัวเรายังไงได้บ้างใช่
อ่าอ่าพอเราทานไปปุ๊บมันดียังไง มันเริ่มทำให้
มันก็เริ่มแบบยืด มันแปลกอย่างนะพอกินไปแล้วอะเหมือนมือมือเท้ามันดีดออกเอง
กินไปวันแรกเลยเหรอ
จ้ะ
ดีเอายังไง
มันมันจะกระเด้งออกอย่างเงี้ยเอง
หมายถึงว่ามือที่มันไม่มีแรง
ไม่มีแรงมันจะ
อยู่ๆมันก็บึ้กออกมาอย่างนี้
ใช่มันจะออกเอง
อ๋อ
เซลล์มันกระตุ้น
เซลล์มันก็เซลล์มันทำงานไงเซลล์มัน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 ถูกสร้างขึ้นมาใหม่มันก็
กระตุกกระตุก
ใช่
กระตุกเลย
จากขาที่ไม่ดีดอย่างเงี้ยมันก็ดีดออก
อ๋อ
มันก็เหมือนมืออ่ะ มันก็จะค่อยๆออกของมันไปเอง
อ่า มันออกเองเลย
จ้ะ
เรากินก็กิน อ่า ทีนี้เราเรากินสามหยด ทีนี้เรามั่นใจแล้วเริ่มเพิ่มตอนไหน
น้องเขาก็แนะนำว่าถ้ามันกินดีขึ้นพี่ควรเพิ่มหยด
อ่า
ให้ให้เยอะๆเพราะว่ามันจะทำให้เราน่ะ
อ่าเยอะ
มั่นใจแล้วก็แข็งแรงขึ้น
ครับ อ่า
ก็เริ่มมาห้าแล้วก็มาสิบ
ตอนนี้กินอยู่ที่เท่าไหร่
ตอนนี้ไม่ไม่นับหยดแล้วเป็นขวดแล้ว
รู้แล้วตอนนี้คือเดินเริ่มเดินได้บ้าง
เริ่มเดินได้บ้าง
ยังต้องใช้ walker
จ้ะแต่ก็ต้องใช้นิดๆแต่ว่าพอทรงตัวได้เราปล่อยได้
อ๋อ
เดี๋ยวลองดู
อืมโหมีโชว์ด้วย
เออเอาลองเอาลองเอาลองลอง
เดี๋ยวนะ
ก่อนหน้า นี้คือ ก่อนหน้านี้คือเรายืนอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้
หลังจากกินเอลซีแล้วมันก็มาเริ่มยืนได้
ใช่
แล้วก็เดินเริ่มเริ่มเดินได้
ได้ มันบอกแล้วไงว่ามันเหมือนกับขาแขนมันดีดอย่างเงี้ยออกอะ
อืม
มันดีดเองอ่ะ
ครับ
มันมันเป็นโดยอัตโนมัติ
อืม
คนไม่ทดลองกินก็ไม่รู้หรอกต้องทดลอง พอเป็นแล้วต้องทดลองกิน
ผมไม่ต้องรอให้เป็นเรากินเลย อย่าไปรอให้เป็นนะ
อ่ะ แต่แนะนำเลยนะว่า ควรซื้อไปกินเดือนละขวดก็ได้เพื่อดูแลร่างกายตนเอง
อืม
เพราะว่าบางอย่างต้องดูแลก่อนที่มันจะเป็น
อืมอืมอืมใช่ใช่เพราะเป็นแล้วมันก็อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
ถ้าเรารู้ตัวล่วงหน้าเราก็คงไม่ ไม่
เราก็คงจะสรรหากินแล้วล่ะ
อืม
เราไม่อยากให้มันเป็นมากหรอก
อืมอันนี้เดินนะเนี่ยแข็งแรง
นี่นี่ก็ยังแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม